ริมจะถือตรงไหน อยู่ตรงริมไหม
เพื่อนเอ่ยเพื่อนเอ่ยก็เคยลอกการบ้านมาด้วยกัน ได้แต่มองนอวนั้น ยิ่งเห็นยิ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่มีเหตุผล ที่ชัดเจนทำไมเราต้องอยู่3 ปีก็เรียนดูแล้ว มันสร้างสรรค์ เรียนปวดหัวอย่างนั้น เรียนปวดหัวแล้วเยี่ยวยังไง รักเพื่อนรักที่อะไรพ่อแม่มีตังค์หรือรักที่หน้าตามันก็ดูสวยดีรักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมีแต่ตังค์ให้ยืมรักเพื่อนต้องทำยังไงต้องดูหนังกันทุกอาทิตย์ทุกวันไม่มีตังค์แล้วไง ซึ่งก็ไม่เข้าใจ ก็ขอรักเพื่อนและกัน
มึงก็เดินมาข้างหน้า
เพียงแค่เวลา ที่ได้นำพาพวกเรามาเจอกัน มีแค่3 ปี ที่เหนื่อยล้ากายใจ ก็ยังมีเพื่อนคอยปลอบฉัน ถึงแม้คุณครูจะให้การบ้านยากเท่าไรไม่ว่าจะวิทย์คณิตหรือภาษาไทยอย่างน้อยยังมีเพื่อนให้ลองทุกวัน และทุกครั้งที่เรานั้นอยู่ในนวและที่ทุกครั้งก็ได้อะไรมาเมื่อพบว่าเราโชคดีสักเพียงใด ที่พบกัน อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากนี้ไปแล้วเธอคงไม่ลืมกัน อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง ใส่ใจเธอนั้น อย่าลืมกันอย่าลืมกันอย่าลืมกัน โอ้
นะครับจบไปแล้ว นะครับ คุณครูเป็นจันทร์
ชัวชัว ชัวชัว ชัวชัวโอ้โอ้โอ้เราเรียนในนว มา3 ปีมีเพื่อนพ้องน้องพี่มากมายการบ้านก็มีทุกวันภาษาไทยคณิตศาสตร์สังคมวิทยาศาสตร์อังกฤษก็มีเรียนไม่ดีแถมยังนอนหลับเพื่ ปลุกไม่ตื่นหลับเป็นตายครูจับได้เลยหักคะแนนแค่นี้ไม่พอ โดนลูกนะ ครูนั้นเป็นให้พี่สถิตอยู่ที่ข้างในห้องเรียนเราต้องนั่งอันเคียงมาเรียนวิชาชัวชัว ชัวชัว ชัวชัวโว
ในนอวมาตั้ง3 ปีเรียนกี่ปีก็ตกประจำเมื่อทำกันบ้านไม่เสร็จมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง หลอกการบ้านเจนไปส่งครูโอเลยได้นิ้วโป้งมาตัวโตโต
จับตัวได้แล้ว
ก่อนนอนก็เล่นเฟซบุ๊กมันก็เป็นอย่างเงี้ยทุกวัน ถ้าไม่มีเพื่อนอย่างเจนจะมีส่งไหมกันบ้านที่ทรหดเกินไป โหดเกินไป กับทุกคนจบแล้วค่ะ
ครับจบแล้ว คราวนี้รู้ดีๆนะ
มีการบ้านมากมายที่ไม่มีใครได้ทำคำแก้ตัวนับพันที่ต้องบอกคุณครูไม่ว่าจะเยอะสักเท่าไหร ยังมีคำปลอบโยนจากเพื่อนของพวกเรา 3 ปีมานี้อยู่ในนวเรานั้นรักกัน ต้องผ่านต้องพ้นเรื่องราวมากมายก็ไม่กลัว มีเพื่อนที่รักและคอยเข้าใจ คอยรักและคอยห่วงใยอยู่อย่างนี้ โว้ พวกเรานั้น จะไม่ลืมกันนับจากนี้ ต่อให้เวลานั้นจะผ่านไปหลายปีเมื่อมีเพื่อนคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้โว้ มากกว่านั้น ยังมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงและรักตลอดไปต่อจากนี้ โว้ แค่เพื่อนเท่านั้น
ครับจบไปแล้ว แค่เพื่อนเท่านั้น
วันที่เราลอกการบ้านนั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยแก้สูและทุกข์จนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน ตลอด3 ปีที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นเหมือนพันให้เพื่อนรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่เอ็นวีนั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ว่าจะไม่มีเปลี่ยนใจ และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะรักกันและจะเก็บภาพความทรงจำตลอดไป ก็เพราะพวกเราเป็นเพื่อนกัน
จบไปแล้ว
ไม่ว่ายากเพียงใดการบ้านเราไม่เคยเสร็จสักที ต้องวิ่งเข้านอวอเพื่อมาลอกกันบ้านเพื่อนทุกเช้า
จนมาวันนี้ครบ3 ปี เราก็คงต้องจากกัน อย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้โกรธกัน
ยังมีเรื่องราวที่ดีที่เราได้จดจำเก็บคืนและวันที่ผ่านที่เคยได้โกรธกันยังมีเรื่องราวที่ดีที่เราได้จดจำ
จบแล้วเหรอ เปิดไมค์ก่อนสิ เปิดยัง
วันนี้เราเป็นตัวแทนของกลุ่มชายไลวันนี้จะมาร้องเพลงวันดีๆ เอาดิ
บอกที่ว่าฉันฝันไปหรือเปล่า ที่เคยลอกการบ้านจนเสร็จและมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆไม่ห่าง แค่ใน3 ปีนี้มีบางอย่างที่ทำให้ฉันได้มั่นใจว่า เธอรู้สึกลึกๆกับเรา รู้ตัวหรือเปล่า เธอดีเกินกว่าที่ฉันจะไว้ นะ
ฮะจบแล้วเหรอ โอ้โหรักกันมากเลยยืนอยู่กระจุกเดี๋ยว เธอยังไม่แนะนำตัวเลยมาถึงก็ร้องเลยโอ้โห
พวกเรากลุ่มน้ำแข็งใสนะคะมาร้องเพลงที่มาจากทำนองเพลงสักวันฉันจะดีพอค่ะ
อ่ะเริ่ม มันจะจบเพลงไหมเนี่ยวันนี้
สองสามอยู่กันมาอยู่กันตั้ง3 ปีปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปะเยเยอยู่ดีดีเธอก็จะจากลาปั๊บปะดับปั๊บปั๊บปะเยเย ความจริงคือเราก็เวียนกัน
เอาไม้จ่อปากไว้
ไปไกลจากนี้
เอาไม้จ่อปากไว้สิคนอื่นไม่ได้ยิน
เวลาที่อยู่ใน ฉันก็เลยขอให้เธอ อย่าลืมกันและกัน รอฉันได้หรือไม่วันที่เราจะเจอกันอยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็ไม่อยากให้เรา ฉันต้องทำให้ได้ มีสักวันแค่อย่าเพ้อลืมเพื่อน อยากให้เธอ
นะครับจบไปแล้ว ไอคนที่ร้องได้ก็ไม่ถือไมค์ คนอื่นข้างล่างเขาไม่ได้ยินมาเลย
เซลงงัง เอานะหนึ่งสองสาม วางกระเป๋าโว โว มาโรงเรียนตอนเช้าหลอกกันบ้านจะไปกับเขาโว โว คนที่เรานั้นเรียกว่าเพื่อนกันสุดสุดเกรียนที่สุด3 ปีไม่หยุดอยู่narivooth โดดเรียนทุกวันพูดอยากจะนอนที่สุดหาวกันไม่หยุดโดนด่าเป็นชุดมุดใต้โต๊ะเฟลงงานตั้งแต่เช้าเซ็งจังสวยอย่างเวอร์คิดแล้วมันสลิมแสบกว่าทิ้งเจอโรงอาหารก็ปิดแล้วกินได้ก็แต่แห้วแต่เราก็ยังอิ่มเพราะมาในห้องแต่เป็นเพื่อนกับแก ไม่เจอสักอย่างทั้งเรียนไม่รู้เรื่องเลยออกมาลั่วกับแก ผ่านตังที่สุดสนุกกันทั้งคืนวัน
ครับจบไปแล้วนี่คนร้องทีหลังเธอมองคนเต้นด้วยนะเขาตามเธอไม่ทันนะคนเต้นนะ